สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ วันที่ สิบแปด นะครับผม กับ อีก ที่หนึ่งของริมฝั่งหนองหานนะครับผม ช่วงแดดร่มลมตกนะครับผม เรามาฟังเสียงธรรมชาติเสียงนก กับ ทุ่งบัวนะครับผม ชมธรรมชาติริมฝั่งหนองหาน ในเขต อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับผม กับบรรยากาศช่วง ห้าโมงเย็นนะครับผม ผมก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะครับผม กับธรรมชาติเนาะที่ เรียกว่าอยู่คู่กับพี่น้องชาวเมืองสกลมา หลายยุคสมัยนะครับผม ครับผมเดี๋ยวผมจะแพนให้เพื่อนๆได้ชมไปช้าๆนะครับผม กับอีก มุมหนึ่งณจุดหนึ่งของ บริเวณหนองหานนะครับผม ที่อยู่ข้างหน้าเราที่เห็นเป็นเขาลิบๆก็น่าจะเป็น ตำบลท่าแร่นะครับผม ตำบลท่าแร่ก็จะเชื่อมต่อกับหนองหานนะครับผม ถ้าเดินทางโดยโดยรถก็จะ ประมาณสัก ยี่สิบห้าโล ยี่สิบหกกิโลเมตรนะครับผม จากจากบริเวณที่ผมอยู่ไปถึงตำบลท่าแร่ ก็คือขึ้นกับอำเภอเมืองเหมือนกันนะครับผม ในส่วนของหนองหานก็จะ มีที่บริเวณที่เรียกว่า กว้าง ผมวันนี้ก็เลย มาให้เพื่อนได้ชมบรรยากาศนะครับผม บริเวณริมฝั่งหนองหานนะครับผมอีกมุมนึงเนาะ วันนี้ ช่วงช่วงอ่ะช่วงบ่ายก็อาจจะร้อนหน่อยแต่พอช่วงเย็นๆก็ อากาศก็จะเริ่มเย็นขึ้น บรรยากาศ ได้ยินเสียงนกร้องนะครับผม ผมว่าเป็นบรรยากาศที่รู้สึกผ่อนคลายเนาะ หลังจากอ่าหลายๆท่านเลิกงานก็จะมานั่งพักผ่อนชมวิวอยู่บริเวณนี้แหละครับผม ผมก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม ครับผมนี่แหละครับผมกับอีก มุมหนึ่งของริมฝั่งหนองหานนะครับผม เสียงธรรมชาติเสียงนกร้องผมว่ามันเป็นบรรยากาศที่ทำให้เราสดชื่น กับช่วงเย็นๆนะครับผม ครับวันนี้ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบ อ่าด้วยคลิปสั้นๆ เท่านี้นะครับผม ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาให้กำลังใจช่องสมศักดิ์ผิวเดชไลฟ์สไตล์ด้วยดีเสมอมานะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ